สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆทุกท่านนะครับ มาส่งงานนะครับ ส่งงานรถภัทรภร9นะครับ เป็นรถบัสเสาคู่นะครับ เสาคู่หางหงส์นะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นจะพาดูรอบๆรถก่อนนะครับ คันนี้นะครับ งานด้านนอกนะครับผมไม่ได้ทำนะครับ มี ที่เจ้าของรถภัทรพรนะครับ เขานำออกมาจากอู่ไหนผมก็ไม่ได้ถามนะครับ ก็ เหมือนงานภายในจะ ไม่ถูกใจนะครับ ก็เลยมาให้ผมทำภายในให้ใหม่นะครับ อันนี้ก็คือด้านนอกนะครับ งานภายในไม่ถูกใจเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่า ไม่สวยนะครับ แต่ว่า อู่อื่นก็เขาทำสวยแล้วครับ แต่ว่าอาจจะเขาอยากจะได้สไตล์นี้นะครับสไตล์นี้ก็เลยเอามาให้ผมทำเราไม่ได้บอกว่าเราทำดีกว่าใครนะครับ ก็คืออาจจะไม่ถูก เขาอาจจะไม่ชอบแบบนั้นครับก็อาจจะชอบแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเสาคู่นะครับเสาคู่เดี๋ยวผมพาไปดูภายในก่อนนะครับ ว่าเราทำอะไรไปบ้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูด้านนอกอีกที นะครับ อันนี้ก็คือ ซาวเครื่องเสียงนะครับซาวเครื่องเสียงนะครับ มีการต่อเครื่องเสียงใหม่หมดนะครับ นี่ครับ ซาวเครื่องเสียงนะครับ อันนี้ก็คือซาวสไตล์ผมนะครับ ผมก็จะทำอยู่สไตล์นี้นะครับ จะเป็นงานใช้ CNC ทั้งหมดนะครับ อันนี้เข้ามาทำซาวเครื่องเสียงก็เลยแถมเบาะนอนไปให้1ชุดนะครับ นี่ครับ power อยู่ในนี้นะครับ วันนี้ขออนุญาตไม่เปิดเพลงนะครับเนื่องจากมันพอเราไลฟ์สดไปแล้วมันติดลิขสิทธิ์บ้างอะไรบ้างนะครับก็เลย เนี่ยมาทำมาในห้องนะครับ ก็โค้ง ไปด้านหลังนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็คือส่วนนี้นะครับ แล้วก็นี่คือส่วนเพดานด้านบนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้ใช้ธีม เป็นทะเลนะครับทะเลนะครับ อันนี้ นี่ครับก็มาติดตั้งไฟบันไดนะครับ อันนี้ภายในทำใหม่หมดนะครับสไตล์โมเดิร์นบัสนะครับ อันนี้ก็แถมครับที่บันไดนะครับ บริเวณนี้ก็จัดการแถมให้นะครับ แล้วก็ คือทางพี่เขาอยากได้ เป็นเพดาน3มิตินะครับ ก็มีผมน่าจะเป็นผมเจ้าเดียวครับตอนนี้ที่ทำอยู่ นะครับ ก็เลยเอารถออกมาจากอู่หนึ่งผมก็ไม่ทราบอู่ไหนนะครับถ้าไปกระทบอู่ไหนต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็รื้อของเก่าออกทั้งหมดนะครับเขาเพิ่งทำมานะครับ แต่ว่ารื้อออกใหม่หมดทำใหม่หมดนะครับ ก็เพดานก็มาเป็นสไตล์ของผมนะครับ เพราะว่าสไตล์ของเราคือทำแบบสไตล์ VP แบบรถตู้นะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับก็งานก็เป็นงาน CNC นะครับให้ CNC ขึ้นรูปนะครับ อันนี้ครับก็มีที่วางของนะครับ อันนี้งานด้านในนะครับงานด้านในนะครับ เราก็ขึ้นรูปจอทั้งแท่งนะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นตรงนี้จะไม่มีงานสแตนเลสนะครับเนื่องจาก งานสแตนเลสนะเขาได้มีการว่าจ้างไว้ก่อนที่จะมาหาเรานะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เลยงานสแตนเลสก็เลยไม่มีนะครับ ก็เดี๋ยวเขาจะติดตั้งให้กันทีหลังนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูด้านในนะครับ ด้านในก็จะประมาณนี้นะครับเครื่องเสียงนะครับ วันนี้ขออนุญาตไม่เปิดเครื่องเสียงนะครับเพราะว่า กลัวติดลิขสิทธิ์นะครับ เนี่ยเป็นเพดานธีมท้องทะเลนะครับทะเลก็จะมีเนี่ยครับ เพดานสามมิติก็เขาอยากได้เพดานแบบนี้นะครับก็ที่อื่นทำไม่ได้ก็มาหาเรา เหมือนที่บอกก็ไม่ได้บอกว่าที่อื่นทำไม่สวยแต่ก็คือทรัพยากรก็อาจจะไม่พอนะครับ อันนี้ก็ จะประมาณนี้นะครับ ภายในทำใหม่หมดนะครับ นะครับแล้วก็ทำเครื่องเสียงใหม่นะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านล่างกันนะครับ อันนี้เราก็จัดการแถมให้ครับ อันนี้ ไอชิ้นล่างตรงนี้ผมไม่ได้ทำนะครับตรงนี้2ชิ้นนี้นะครับผมไม่ได้ทำนะครับ แต่ผมมาเสริมข้างบนให้ก็คือตรงตัวไฮเนเก้นนะครับแล้วก็ตรงบันไดนะครับอันนี้ก็แถมไปนะครับ อันนี้ก็คือภายในสไตล์ โมเดิร์นบัสนะครับเพดาน3มิตินะครับซึ่งตอนนี้ เพื่อนๆหรือพี่ๆก็เริ่ม นะครับตอนแรกผมเริ่มทำก็อาจจะไม่แบบไม่เคยเห็น อาจจะไม่ใช่แต่พอมาดูตัวจริงนะครับ มันจะเป็นงานที่น่าดูกว่างาน mirror กัดลายนะครับเพราะว่า มันเป็นภาพเหมือนทีวีสีครับกับทีวีขาวดำมันเป็นภาพแล้วมีชีวิตชีวานะครับ เนี่ยเราสามารถใส่แล้วก็ทำเราขึ้นมาแล้วมันก็เป็นหลายหลากสีตลานตาส่วนงาน mirror กัดลายก็ยังมีอยู่นะครับก็ยังมีให้ดูได้อยู่นะครับ ก็ไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะครับแต่บอกว่าเป็นแค่ทางเลือกนะครับ เป็นทางเลือกใหม่นะครับก็คือผมก็จะทำสไตล์รถตู้นะครับรถตู้ก็คือรถตู้ก็จะทำสไตล์หรูหราแล้วก็เน้นหรูหราในงานหรูหรานะครับ ส่วนซาวนี่ครับซาวขึ้นใหม่หมดนะครับ เหมือนเดิมครับ สวิตช์ไฟเราก็ไม่ได้ทำให้มันแบบวุ่นวายดูวุ่นวายครับนี่เป็นที่เท้าแขน ครับ เดี๋ยวนะครับ มนที่ครอบแก้วไม่มีอันนึง อันนี้ที่ครอบแก้วไม่ได้ใส่ไปอันเลยนะครับ แล้วก็มีทีวี มีจอ Android นะครับมีจอธรรมดามีมิกนะครับมีฟรีนะครับทุกอย่างอยู่ใกล้มือนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเอกลักษณ์ของเราก็คือทำฝาเปิดนะครับ นี่เอาไอเดียมาจากคุณเต้นะครับ คุณเต้สุวรรณโชตินะครับ เขาทำฝาเปิดผมก็เห็นด้วยนะครับเพราะว่าบางทีเราเท้าแขนไปโดนนะครับแล้วเราก็เปิดใช้เฉพาะตอนนี้เราเปิดใช้เท่านั้นนะครับ แล้วก็ มี ตัดไม้อุดรูไฟรูเนี่ย เปิดดูไปเปิดดูนะครับ นี่เดี๋ยวผมพาดูด้านหน้าด้านหน้าก็ ด้านนอกที่เห็นด้านบนนะครับ ก็จะมีไฟมีซาวพัฒนนะครับจะมีไฟเส้นด้านหน้านะครับ ขออนุญาตดูภายนอกเดี๋ยวขับรถไปให้ดูข้างนอกครับผม ขับรถไปให้ดูข้างนอกนะครับ ตอนนี้ก็คืออยู่ในแล้วก็ด้านขวาแล้วก็ติดไม้
ติมาหาคุณมนที่รถภัทรพรเลยค่ะ ติ
เอาไม้มาใส่
มาหาคุณมนที่รถภัทรพรเลยค่ะ
นะครับ สไตล์นี้เกือบทุกคันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะขยับรถไปด้านนอกพี่ครับ พี่รบกวนขยับรถไปด้านนอกให้หน่อย ครับเดี๋ยวเราก็ให้ดูด้านนอกกันนะครับ ขยับไปหน้านิดเดียวพี่ขยับหน้าเนี่ย เดี๋ยวผมขยับรถให้ดูนะครับ รถแห่รับทำใหม่ครับทำอยู่จริงครับนี่ครับรถแห่ ครับมาได้เลยนะครับรถแห่นี่ครับ รถแห่คันนี้ครับรถแห่9มิวสิกอยุธยานะครับพรุ่งนี้เจอกันครับพรุ่งนี้เจอกัน ประกอบตัวถังรถบัสทำสีทำภายในติดตั้งกระจก ก็ โทรมาคุยกันดูครับโทรมาคุยกันนะครับเพราะว่าหลายรายการเนี่ยผมก็ ไม่ได้บอกกันอันนี้คือรถแห่9มิวสิกนะครับพรุ่งนี้ครับเจอตัวจริงแน่นอนครับ อันนี้เป็นรถแห่นะครับเสร็จ วันนี้เราส่งคันนี้นะครับเราส่งคันนี้พรุ่งนี้ส่งคันนี้นะครับ ส่วนคันนี้เป็นรถคุณเต้สุวรรณโชติซึ่งเสร็จไปแล้วนะครับแต่ว่าเขา ไปติดตั้งแอร์เพิ่มมานะครับผมก็เลยมาเก็บงานแอร์ที่เขาติดตั้งเพิ่มไม่ได้คิดตังค์นะครับ งานผมเสร็จไปแล้วแต่ว่าก็ ถ้าเคยทำงานกับเราครับงานเล็กๆน้อยๆเราก็จะไม่คิดตังค์นะครับ นี่นะครับแล้วก็เลยมาเก็บ แอร์ข้างหลังให้เขานะครับ อันนี้ก็ ถ้าเราเป็นลูกค้ากันแล้วครับนิดๆหน่อยๆเราไม่เอานะครับเราจะไม่คิดตังค์กันเลยนะครับอะไรช่วยกันได้เราก็จะช่วยกันนะครับ เรามีวัสดุเรามีคนงาน
จรัญมาหาเก่งที่แท่นตัดเลยค่ะจรัญมาหาเก่งที่แท่นตัดเลยค่ะ
เดี๋ยว ผมจะขยับรถคันนี้ออกมาให้ดูนะครับ เดี๋ยวพี่ปิดประตูก่อนได้เลยครับ ออกไหมพี่ขยับได้ไหม
โหต่อที่ไหน ก็นั่นแหละยังไม่รู้มันอยู่ในท้องรถ แล้วสายตัวยกมันไม่มีอ่ะ เดี๋ยวพ่อไล่ดูก่อนเนี้ย
ครับ เดี๋ยวพี่ขยับข้างนอกเดี๋ยวผมไล่ให้ ขยับเลยพี่ ขยับเลยครับ ก็ ช่วงล่างเขา ครับลมเริ่มเราขยับไม่ได้แต่ว่าเดี๋ยวผมจะช่วยดูให้นะครับ ทำรถตู้ภายในแบบรถบัสสวยๆครับพี่จัดเลยครับจัดเลยจัดมาได้เลยนะครับ รถแห่รับทำไหมครับทำไปหลายคันแล้วครับรถแห่ มีทั้งแบบรถบัสนะครับแล้วก็แบบรถแห่เลยก็มีครับ นี่ครับแบบรถแห่เลยก็มีนะครับ รถเวทีก็มีนะครับโน่นอยู่โน่นครับ เดี๋ยวเราจะเอารถคันนี้ออกมากันด้านนอกนะครับจะดูว่าเสาคู่ครับเสาคู่ก็สวยได้ครับแต่ให้เราเน้นภายในนะครับ ตอนนี้ลูกค้าเปลี่ยนแนวนะครับก็คือเขาไม่เน้นทรงนะครับก็เน้นภายในนะครับ ตอนนี้เรากำลังขยับมานะครับ ตอนนี้ก็คือ คันนี้เป็นสแกนเนียนะครับเกียร์771นะครับ10เกียร์ low high นะครับ เป็น10เกียร์ low high นะครับ เป็น ส่วนท้าย1239นะครับตัวนี้นะครับ ก็ถ้าถึงคิวทำนะครับก็ไม่ถึงเดือนครับ ถ้าถึงคิวแล้วครับ ก็ประมาณ30วันในการทำภายในนะครับประมาณเดือนนึงนะครับ ภายในซาวทั้งหมดนะครับ ภายในนี่คือภายในจริงๆนะครับไม่ใช่เฉพาะเพดานนะครับก็คือภายในทั้งคันเลยนะครับ ภายในยันห้องเก็บของเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะพาดูนะครับ รถทุกคันนะครับใช้เวลาทำไม่นานครับ ก็เราต้องนัดคิวกันทำครับแต่ถ้ามาจอดรอคิวก็จะใช้เวลารอคิวนะครับ อันนี้ก็เป็นรถภัทรภร9นะครับ อันนี้ก็ มนครับไอ้ก็เปิดประตู หน้าหลังนี่ครับ รถเสาคู่นะครับ ครับก็ตกแต่งนิดหน่อยครับก็สวยได้แล้วครับเป็นรถเสาคู่นะครับ โอเคครับผม มอน แต่พี่เรียบร้อยเขากลับได้เลยพี่จะถ่ายตอนนี้ต่อไปได้เลย ครับ นี่นะครับก็ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาครับเดี๋ยวผมจะพาดูภายในอีกสักรอบนึงนะครับ เอาที่ผมยังไม่ได้พาดูห้องข้างล่างเลยนะครับโทษที สวัสดีครับคุณสมรสวัสดีครับ ส่วนภายในของเก่าก็มีอยู่บ้างแล้วนะครับเราก็ตกแต่งเพิ่มเติมให้นะครับก็ทำซาว ห้องนี้โล่งเลยนะครับ นะครับ อันนี้ ภายในตรงนี้เป็นของเดิมนะครับเพียงแต่ว่าผมเปลี่ยนภาพตรงกลางนะครับเพื่อให้มันเข้ากับด้านบนนะครับ เป็นภาพตรงกลางเปลี่ยนสีไฟเปลี่ยนอะไรเงี้ยครับเพื่อให้เข้ากับภายในด้านบนนะครับ อันนี้ก็จัดให้สักหนึ่งชุดครับ ของแถมนะครับ มาที่นี่ต้องมีของแถมครับ ห้องน้ำเขาทำล้นๆไว้ครับก็เลย จัดสักหนึ่งชุด เอาไฟมาฝังไว้ในนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดู ห้องคนขับกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวดูด้านหน้ากันก่อนนะครับด้านหน้า นี่คือด้านหน้ารถนะครับ สำหรับ ที่ไหนไม่จบนะครับมาหาผมได้เลยนะครับ ไปทำแล้วที่ไหนไม่จบมาที่นี่รับรองจบครับ ครับที่นี่รับรองจบทุกงานครับ งานไหนมีปัญหางานไหนทำไม่ได้บอกได้เลยนะครับ หรือว่ารถค้างที่ไหนทำไม่เสร็จมาหาผมได้เลยนะครับเดี๋ยวจะช่วยกัน นะครับผมก็ทำไปหลายคันนะครับรถที่ ทำที่อื่นไม่เสร็จแล้วค้างนะครับ อันนี้ก็คือส่วนของกัปตันนะครับ งานผมจะเป็นสไตล์นี้ทุกคันนะครับ เป็นสไตล์นี้ทุกคันนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ เหมือนที่บอกนะครับตอนนี้ก็คือสแตนเลสนะครับเขา ต้องไปเอาจากที่เดิมนะครับเพราะว่าเขาจ่ายเงินกันไปแล้วนะครับผมก็ไม่ได้ทำสแตนเลสผมก็มาเก็บงานส่วนที่เหลือแค่นั้นเองครับ นี่ก็สไตล์ครับสไตล์เพดาน3มิตินะครับมีที่เดียวในประเทศไทยนะครับตอนนี้ นะครับที่นี่เท่านั้นนะครับแล้วก็ ลูกค้าเริ่มก็เรียกว่าเริ่มชินตาเริ่มรับได้กับสิ่งใหม่นะครับนอกจาก mirror กัดลายนะครับก็มารับงานตรงนี้ก็เป็นลูกค้าก็สามารถเลือกได้ครับเป็นท้องทะเลเป็นท้องฟ้า นะครับ บางคนเรียกเป็นวัดวาวะเป็นวัดก็มีนะครับเป็นวัดเป็น ซูเปอร์ฮีโร่เป็นอะไรเลือกได้เลยนะครับอันนี้ไม่ใช่สติกเกอร์มาติดนะครับ เป็นแผ่นอะคริลิกนะครับแล้วก็ปริ้นนะครับปริ้น UV นะครับเครื่องปริ้นเครื่องละล้านกว่าบาทนะครับ นี่ผมมีอยู่2เครื่องนะครับก็เพื่อมา เป็นทางเลือกกับลูกค้านะครับส่วน mirror กัดลายเนี่ยผมมีอยู่4เครื่องนะครับตัวกัดลายนะครับแล้วก็ CNC ตัดไม้ก็มีอยู่4เครื่องนะครับ ดังนั้นอุปกรณ์ ที่เราทำเนี่ยทันสมัยครับงานก็จะได้เข้ารูปแน่นอนนะครับ ซื้อที่อู่ได้เลยนะครับ ซื้อที่อู่ประกอบตัวถังได้เลยนะครับ ถ้าเราไปซื้อที่สแกนเนียราคาสูงกว่าที่ซื้อที่อู่ครับผม ศักดิ์ศรีออนทัวร์สวยงามครับสวัสดีครับเฮียแดงขอบคุณครับ อันนี้นะครับก็เป็นภายในนะครับ เหมือนทุกครั้งนะครับทำงานเราผมก็จะทำให้มันเข้ากันทั้งคันนะครับ เพราะว่าทุกอย่างใช้ เครื่องจักรนะครับ ถ้าใช้ช่างมาเหมาบางทีเราขอแถมอะไรนี่ไม่ได้เลยนะครับเป็นเงินดังนั้นแต่สำหรับผมนะครับคุยกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าเครื่องจักรเป็นยังไงนะครับในการตัดงาน เราจะพาไปดูแวบๆนะครับ นี่เป็นเครื่องตัดไม้ตัดเลเซอร์นะครับ อันนี้คือเครื่องตัดไม้ตัดเลเซอร์นะครับงาน ที่ตัดจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆเห็นนะครับเนี่ย อันนี้เรากำลังตัดชิ้นงานอยู่นะครับ ตัดแบบนี้ครับแล้วไปอยู่บนรถบัสนะครับ นี่ครับเป็นงานชิ้นงานประมาณนี้นะครับ เรามีอยู่4เครื่องนะครับส่วนเลเซอร์เนี่ยครับนี่เครื่องเลเซอร์ ส่วนเครื่องUV อยู่ที่บ้านนะครับนี่เครื่องเลเซอร์ นี่เครื่องเลเซอร์กัดลายนะครับเรามีอยู่2เครื่องนะครับ3เครื่อง4เครื่องครับ นะครับเลเซอร์มันก็จะกัดแบบนี้ครับเป็นวงกลม กัดแล้วก็จะได้งานนะครับ ประมาณนี้นะครับเพราะงั้นเราใช้เครื่องมือที่ทันสมัยนะครับ เนี่ยอย่างเช่นกรอบลำโพงเนี่ยครับกัดมาก็จะเป็นแบบนี้ นะครับเป็นงานแบบนี้นะครับ อันนี้เราส่วนใหญ่เราแถมเราจะเขียนไปนะครับเนี่ยโมเดิร์นบัสซาวนะครับประมาณนี้นะครับ เครื่องตัดไม้ผมซื้อตั้งแต่สมัยเครื่องตัว7-8 แสนครับตอนนี้เหลือตัวแสนกว่าบาทแล้วครับเหลือตัว200,000ถูกมากครับเดี๋ยวนี้ ก็คือเรามองเห็นอนาคตมานานแล้วนะครับ ว่าการ ทำงานต้องมีมาตรฐานนะครับ ลูกค้าก็จะชอบความมาตรฐานนะครับ สำหรับคนที่ชอบความมาตรฐานก็มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวนะครับก็ อันนี้เดี๋ยวผมจะดูบันไดหลังนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ผมก็จะมาส่งงานคันนี้นะครับ รถแห่9มิวสิกคันสีแดงนะครับ แล้วก็ต่อด้วยรถน้องดรีมนะครับดรีมทัวร์นะครับคันสีเขียวนะครับ ส่วนรถคุณเต้เนี่ยคันนี้ก็ทุกคนเคยเห็นไปแล้วครับวันนี้ก็แค่มาเก็บงานนะครับ งบประมาณเท่าไหร่มาคุยกันได้เลยครับมาคุยกันได้เลยครับ งบประมาณแล้วแต่งานเลยนะครับว่างานมากงานน้อยงานใหญ่แต่รับรองได้อย่างเดียวนะครับงานนะครับ งานไม่แพ้ใครครับ แต่รับรองได้อีกอย่างหนึ่งก็คือไม่แพงกว่าที่อื่นแน่นอนครับ เลยครับมีโอกาสจะทำบ้างยินดีต้อนรับครับยินดีต้อนรับมาได้เลยนะครับ ภัทรภรณ์9ตอนนี้เขาก็ เจ้าของก็ใจดีครับ ตอนนี้ก็ จ่ายเงินครบเรียบร้อยแล้วก็ถูกใจนะครับยอมเขายอมเราถูกใจมากนะครับ ก็ชมในเนื้องานนะครับว่าเป็นงานที่เรียบร้อยนะครับ เอาละครับเดี๋ยวผมก็ขอจบการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับเจอนะครับวันนี้เดี๋ยวไลฟ์สดทุกวันเลยครับเพราะว่ามีรถออกติดกัน5-6 คันครับ ออกวันละคันเลยนะครับออกวันละคันเลยเดี๋ยวจะไลฟ์สดให้ดูทุกวันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ